สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ The Zoom Gaming วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Grow a Garden นะครับ ตอนนี้ผมก็ปักสปริงเกอร์ master อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วผมก็จะเดินไปเรื่อย แล้วผมก็สุ่มไข่ได้ Petal Bee นะครับ และผมก็เอาหนูสีน้ำตาลออก และก็ใส่ผึ้งไอตัวที่ผมสุ่มเมื่อกี้ได้ลงไปนะครับ แล้วก็ดูความสามารถมันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ แล้วพอดูเสร็จก็มาดูสปริงเกอร์ว่าหมดยัง น่าจะยังไม่หมดนะครับ แล้วก็มาปีนต้นไม้เล่นเป็น obby เลย แล้วก็มาเดินชมสวนตัวเองมั่วๆ แล้วก็ไปซื้อไข่ mythical egg นะครับ ไข่ rare ราคา 8 ล้าน และผมก็ได้ไปดู seed shop ตอนนี้จะเป็น summer seed นะครับ และนี่นะครับผมก็มาดู seed เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับ และก็มาดูสปริงเกอร์ต่อ แต่มันอาจจะไม่เห็นเวลานะทุกคน ผมก็ไม่รู้อยู่จริงๆผมดูอยู่แหละ ว่าเวลามันจะหมดยัง แต่ผมไม่ได้ แต่ผมนี่ไง มัน CapCut มันไม่อันนี้ มันไม่รับรอง แล้วผมก็ย้ายต้น bamboo ใช่ไหมไม่รู้ แล้วผมเดินไปไหนเนี่ยอ๋อ ย้ายต้นมะเขือเทศ มาด้านหลัง แล้วผมก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปด้านหน้าเหมือนเดิม แต่ที่ผมพากย์เสียงและทำไมผมไม่เอาเสียงในคลิปออกมาเลยเพราะว่า CapCut มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ แล้วเราก็มาดูเวลา summer event ตอนนั้นสวนผมยังรกรุงรังอยู่เลย ทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ผมรื้อเอาต้นใหญ่ๆออกละ แล้วเพื่อนผมก็มากดไลค์ให้ แต่ผมเฉยๆนะ แล้วเพื่อนหรือเปล่า ไม่เขาไม่ใช่เพื่อน แต่เขามากดขอเป็นเพื่อน ตอนนั้นผมยังไม่มีสัตว์เทพนะทุกคน สมัยตอนนี้เนี่ย summer event ผมยังไม่มีสัตว์เทพเลย จริงๆตั้งแต่ตอนอีเวนต์ Moonlit เนี่ยผม มีตั๊กแตนแต่ผมเอาไว้แลกตุ่น อู้เสียดายมาก มาก มากเลย นะครับแล้วผมก็มาเดินมาเรื่อยเปื่อย แล้วก็ อะไรอ่ะ ไม่รู้ มาทำ อะไรเรื่อยเปื่อย แล้วผมก็ได้อึ้งกับผลเพื่อนนะครับจำก่อนผมก็เคยมีเหมือนกัน แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงอีเวนต์เลย แบบพวกไดโนเสาร์อย่างเงี้ยเพราะมันยังไม่อัปเดตแล้วคลิปผมก็ดองนาน มาก นานมากแล้ว ตั้งแต่ summer event นู่นนะใช่นั่นคน แล้วผมก็ได้ย้ายต้นนะ ผมก็ได้ย้ายต้น มะเขือเทศกลับมาที่เดิมเพราะมันจะได้โชว์ แต่ตอนนี้จริงๆมะเขือเทศผมตอนนั้นมันติดสถานะพวกแอดมินนะ แต่มันก็ไม่แพงอยู่ดีหรอกทุกคน แล้วทีนี้ เราก็มาดู seed shop แต่ก็ไม่มีอะไร ตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปดู gear shop เลย แล้วผมก็มาปลูกมะเขือเทศเนี่ย อยากแบบว่าอยากได้ต้นใหญ่ๆอีกต้นหนึ่ง ใช่ แล้วผมก็ปลูก watermelon นะครับ นั่นแหละ แล้วก็ มารดน้ำต้นไม้นะครับ อู้ใหญ่มากๆเลย ของดี นะครับ อีกอันนึงก็ใหญ่เบิ่มเหมือนกันนะครับ และไอผลด้านซ้าย moon melon อันเล็กสุดนะครับมันติด burn นะครับแต่ผมเผลอเก็บ ไม่รู้ดวงอะไรจะแย่ขนาดนี้เหลือจะเชื่อ และตอนนั้นผมก็ไม่ได้เปิด cosmetic farm เหลือจะเชื่อ นะครับ และ ก็เดินเหมือนเดิมเหมือนต้นคลิปที่เดิน ผมก็ได้มาเก็บพวก rose อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ดู lightning rod อยู่ ว่าเหลือกี่ครั้ง และผมก็ได้มาดูแครอทว่าติดสถานะอะไรสรุปว่าติดสถานะ sunrise ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันติดเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เรารู้ผมเอามะเขือเทศมาปลูกนะครับ เพราะต้องใช้เยอะมาก และตอนนั้นผมก็แบบชอบมะเขือเทศต้นใหญ่ด้วยไง ก็เลยเอามาปลูกตรง master sprinkler เลยนะ นี่ ตอนนั้นผมก็เป็นคนแบบ ชอบอะไรนะ ชอบมะเขือเทศต้นใหญ่นะครับ แล้วผมก็เปิดกระเป๋าดูว่ามีอะไรนะครับ แล้วผมก็เลยพิมพ์ tomato นะครับ เพราะมันลูกใหญ่ ใช่ครับ มันลูกใหญ่ แล้วผมก็จะพิมพ์อะไรอีกเนาะ อ๋อ แล้วทีนี้ผมก็ได้มาดู pineapple ผมแบบบิ๊กเบิ้มนะครับ ใช่ มันบิ๊กเบิ้ม ต้นนะมันบิ๊กเบิ้มแต่ผมเล็กเท่ามดก็นิดเดียว ตอนนั้นนะผมมันยังแบบ ยังมีตังแค่ 12,000 ล้านเองทุกคน น้อยมาก ใช่ น้อยมาก แล้วก็ดูเรื่อยเปื่อย ตรวจพวกของว่ามันติดสถานะอะไรบ้างนะ แล้วเราก็ได้โชว์ parasol flower แต่มันไม่ติดสถานะหรอก แต่ผมก็มีอยู่ parasol flower ตอนเนี้ย ราคา 21 ล้าน ใช่ แล้วผมก็มาดูฟลามิงโก้ มาดูออโรร่านะครับ beanstalk เพื่อนผมให้มา เป็นเพื่อนสนิทนะครับ ให้มา แล้วผมก็อึ้งกับต้นถั่วของสวนคนอื่นนะครับ ว่ามันใหญ่อะไรได้ขนาดนี้ แล้วผมก็มาดู Event Seed Shop ตอนแรกผมก็ซื้อสเปรย์เบิร์นนะครับ แล้วผมก็ฉีดอันเล็กสุดเลย moon melon นะครับ ผมฉีด moon melon โอ้ ตอนนั้นผมแบบผมใจอะไรนะ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แบบใจหายใจคว่ำเลยอะแต่ผมยังไม่รู้ไง และตอนนั้นอะผลของผมมันก็ยังไม่นี่ไง อะไรนะ มันก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมมีตัง200,000 ล้านละเพื่อนให้ candy blossom มา แต่ตอนนี้มันมีต้นที่ใหญ่กว่า candy blossom นะครับทุกคน แล้วก็มาปีนต้นมะเขือเทศเล่น และก็มาดูสวนมั่วๆเหมือนเดิมนะครับ ใช่ มาดูสวนมั่วๆแล้วก็มาปีนต้นไม้ปลูก ตอนนั้นหมวยยังไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลย มาอันนี้ มานะ อันนี้นะคนมันทำเล่นๆนั่นแหละ มาปีนอะไรอย่างเงี้ยเล่นๆนะ แล้วก็ ผมก็อยากจะลองเก็บผลไม้ ตรงนี้ทั้งหมด แต่ด้านกระเป๋าเต็ม เลยขายทุกอย่างไปเลย แล้วเผลอขายของแพงไปด้วย แต่ผมก็ลืมวาง mythical egg ผมวางตรงศาลที่ผมให้มานะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมา แล้วก็ เปิดนะครับ ได้เป็นรั้วนะครับ ทุกคนสังเกตด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นป้ายอยู่ใช่ไหม ถ้าผมอัดคลิป Grow a Garden ตอนนี้ผมจะไม่มีนะ ผมจะไปสร้างบ้านด้าน ถ้าผมเกิดมาใช่ไหม มันจะอยู่ด้านซ้ายมือ ผมก็สร้าง นะครับ ก็ไม่ได้สวยแบบหรูหรามาก แต่แค่มัน อยากสร้างไงทุกคน เห็นคนอื่นสร้างแล้วก็อยากสร้างด้วย ใช่ แล้วผมก็ได้ไปดู seed shop แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ผมก็เลยกลับมาสวนตัวเอง ใช่ กลับมาสวนตัวเอง แล้วก็ดูกระเป๋าว่ามีอะไร และ ผมก็ได้ชูเมล็ด อะไรอ่ะ อ๋อ tomato นะครับ และผมก็ได้รดน้ำไป 10 แอะนะครับ และผมก็ได้เอา recall นะครับ warp ไป gear shop และ มันก็ไม่ได้มีของดี แต่มี แว่นขยายนะครับ เออ ใช่ ผมก็ไปซื้อแว่นขยายมานะครับ มาตรวจราคานี้ <coughs> แล้วก็ มาตรวจราคานี้เหมือนกันอันนี้ติด ฮันนี่เกตอย่างเดียวนะครับ ราคา2 ล้าน เหลือจะเชื่อ แต่อีกอันนึงติดเบอร์นะครับ ได้1 ล้านเหมือนกัน เพราะ ขนาดผลก็เกี่ยวกับราคา และผมก็มี Burning Bud เรียบร้อย ถ้าเป็นตอนเนี้ยนะ ตอนนั้นยังไม่มีต้น Burning Bud เลย เพราะมันเป็นช่วง event summer นะครับทุกคน ใช่ เป็นช่วงอีเวนต์ summer นะครับ แต่ผมก็ได้ วางไข่ rare summer egg แต่ด้านไข่เต็ม ผมก็เลย สะบัดหน้าจอเป็นหนึ่งที เพื่อ แสดงสัญลักษณ์แห่งความโกรธว่าผมโกรธแค่ไหนที่ไข่เต็ม นะครับ แล้วผมก็วาง นก ตอนแรกผมก็คิดว่าจะ ผมก็มี moon melon อยู่นะ ติดฟ้าผ่า แต่ตอนแรกผมชอบสถานะ burn ผมก็เลยจะเอานกคูเก็ตให้นะครับ ไม่วางนี่ ต้องเรียกว่าวางลงไปในสวนนะครับ แล้วก็อวดอยู่นิดนึง พอมันแบบมันได้เฉพาะอันนี้ไง เฉพาะตอนอัปเดต ก็เลยอวดสักหน่อย ใครที่ไม่ทันก็ อะไรนะ ขอแสดง ความเสียใจให้ทุกท่านผู้ที่ ไม่ได้รับ คูเก็ต อาวนะครับ อันนี้ผมก็ค้นหาสัตว์เลี้ยงไอตัวเดิม แต่ปรากฏว่า ผม จะวางปูแทน ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร แล้วผมก็ใช้ Reclaimer นะครับ มาดิ ผมมี Reclaimer นะครับ แล้วผมก็ Reclaimer tomato มาทำไมก็ไม่รู้ ใช่ reclaim มาทำไม อ๋อ ตอนนั้นผมจะทำให้ต้นใหญ่ ก็เลยใช้ reclaimer ซะหมดเลย เสียดายของนะครับ อย่าไปหาทำ ตัวเล็กๆก็เอานะครับ ไม่ต้องไป หาต้นใหญ่ๆหรอก ถ้าต้นใหญ่แต่ผลไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ และนี่นะครับผมก็ มา เดินชมเล่นๆนะครับ มาปีนต้นมะเขือเทศกันเหมือนเดิม สนุกดีนะ ต้นมะเขือเทศสูง คนอื่นเขาก็มีเหมือนกันเพราะว่าเวลาปลูกเยอะโอกาสก็จะเยอะเหมือนกันที่จะมีต้น มะเขือเทศนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษ tomato นะครับ แต่ผมเห็นหลายช่องเขา เรียกว่า tomato นะครับ นี่แล้วผมก็ได้มาดู อีเวนต์ Summer Shop นะครับว่ามีของอะไร ของเยอะมาก ใช่ ของเยอะมาก มี moon cat ด้วย มี moon มี moon kiwi ด้วย blood moon kiwi เป็นนกกีวีนะไม่ใช่ผลกีวี และมันก็ดัน restock พอดีผมก็เลยไปดูสักหน่อย ว่ามีอะไรขายไหมปรากฏว่ามีกีวีขาย นะครับแล้วผมก็กดซื้อมะเขือเทศนะครับเพราะตอนนั้น ผมยังไม่รู้ไงว่าดวง มันต้องดีขนาดไหนถึงจะได้มะเขือเทศนะครับ ใช่ผมมันตอนนั้นผมแบบ อยากได้ต้นมะเขือเทศยักษ์อีกสักอัน แล้วผมก็ได้ใช้ Reclaimer สุดแสนจะเปลืองผมไม่รู้ไงว่า มันควรใช้กับอะไรดี ก็เลยใช้มั่วซะเลย โอ้เสียดาย แต่ตอนนี้ Reclaimer มันออกไปยัง ไม่รู้เลย ว่ามันออกไปจากเกมยัง แล้วผมก็ได้เก็บ tomato มาอีก2 อัน พอรดน้ำก็ภาวนาว่าขอให้ต้นใหญ่เธอ please แล้วคำภาวนาก็ไม่เป็นจริงผมก็เลยไปดู gear shop เพื่อคลายเครียดนะครับ ผมก็เลยซื้อรถอะไรนะ watering can มาเลยแล้วผมก็ได้อวดแว่นขยายสักหน่อย นะครับ ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ค่อย ดีอะไรขนาดนั้นหรอกแค่อยากอวด แล้วก็ตรวจราคา mango อันนี้ติดสายฟ้านะครับทุกคน แต่ผมยังไม่ได้เช็ค beanstalk ที่ติดสายฟ้านะ และผมก็เจอ Galactic Rose ด้วยนะครับ นั่นแหละถึงเป็นสาเหตุที่ผมนั้นติดเกมนี้งอมแงม วันเสาร์ที่ไรเล่นทุกวัน นะครับเล่นทั้งวันด้วย และผม เวลาวันเสาร์นั้นผมจะไม่นอน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มเป๊ะๆเด็ดขาด เพราะผมจะนอนตอนที่เกมมันอัปเดตเท่านั้น เพราะตอนที่ผมพลาด Chicken Jockey ไปอ่ะผมเสียดายมากเลยมันของดีมากเลยอ่ะ แต่ไอ้นกฮูกมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันสถานะไม่ค่อยคูณเยอะ ใช่มันคูณไม่เยอะ นะครับ เสียดายเนาะ แล้วก็มาดูสวนคนอื่นนะครับว่าจะทำให้ สวนคนอื่นลบสถานะได้ไหมก็ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ เสียดายมาก และนี่นะครับผม ก็พ่นสเปรย์นะครับ ผลไม้นะครับให้ ล้างสถานะนะครับ เพราะผมจะตรวจราคาที่แท้จริง แต่มันก็ติด wind stuck แล้วก็ wet นะครับราคา200,000ถ้าให้ผมเดาๆนะ ถ้าไม่ติดสถานะอะไรเลยก็จะประมาณ100,000นะครับ น่าจะประมาณ100,000และปูของผมก็ได้เริ่มปฏิบัติการ และช่วงต่อไปนี้จะเป็นการปฏิบัติการของ The Zoom Gaming ว่าจะได้ผลหรือไม่ จะมีคนมาโดนหลอกหรือเปล่า ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ตัวอีกรอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆกดติดตามเยอะๆเพราะจะได้ จะ100 sub แล้วนะทุกคน please โอเค ปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นนะ แต่ผมก็คิดว่า คนที่จะมาน่ะ ต้องเป็นคน เพิ่งมาเล่นนะครับ ถ้า ไม่มีละ แล้วผมก็ได้มาดูนะครับว่ามี เมล็ดอะไรที่คราฟได้ แต่ผมก็ไม่มีเหรียญ Summer Event นะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดนะครับเยอะไปนิดนึง เพราะผมพากเสียงนะครับ ผมไม่ได้ อะไรนะไม่ได้อัดคลิปนะเพราะ CapCut เป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นแบบนี้บ่อย แล้วผมก็ได้มาคราฟผมจะกะจะคราฟ Reclaimer นะ ผมก็เลยมาซื้อ Harvest 2นะครับ แต่มันดัน restock ก่อน ก็เลยซื้อมาเลย ของนี่เพียบเกมนะ Godly ขายบ่อย ขายบ่อยกว่า Basic เองอีก ทุกคนว่าไหม Godly มันขายกว่าอะไรนะขายบ่อยกว่า Basic สปริงเกอร์อีก แต่แค่ Godly ใช้บ่อย Basic ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยนี่นะครับ ผมก็มาดูเรื่อยเปื่อยนี่แหละ และตอนนี้ผมก็ได้ กะจะ craft Reclaimer นะผมก็จะ แต่ตอนแรกผมอยากได้ Antique Bee Egg นะครับ แบบอยากได้ เหมือนกันใช่อยากได้มาก เพราะ อยากได้ Disco Bee แต่ Disco Bee ก็แค่ 12% เอง ที่จะทำให้ผลเป็นดิสโก้ยาก แต่ตอนแรกผมมองว่าไอ้ สปริงเกอร์ดอกไม้มันกาก แต่พอไปรู้ความสามารถ ก็ไม่ทันแล้ว ก็เลยมาเก็บ พวกไอ้นี่นะครับ พวก summer ผล summer event ไม่ใช่ดิ ผล seed summer เฉยๆผล summer เฉยๆแล้วก็มีพวก มะเขือทงมะเขือเทศ ที่ติดสถานะดีๆนะครับ ทุกคนก็ดูจากหน้าจอเดี๋ยวว่ามันเด้งขึ้นมาขนาดไหนมดผมโคตรดี แต่ถ้าผมใส่ลิง มันจะขายได้นี่เยอะ มันจะทำให้เราขายของได้ต่อเนื่องนะครับ และกระเป๋าก็เต็ม แล้วผมถือ mango seed ไปทำไม่รู้ แต่ปรากฏว่าได้11 ล้าน ได้ไงไม่รู้ ไม่รู้ว่าผมเผลอเก็บอะไรหรือขายของดีอะไรไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วผมก็ได้ทำการจะตรวจผลไม้นะครับ แต่ผมไปตรวจกีวี จริงๆผมจะตรวจผล sugar apple ผมก็เลย ทำอะไรไม่รู้แหละ เอา shovel มันไว้ช่องที่4ไม่3แล้วก็ตัด ต้นอะไรไม่รู้ตัดต้นกากากออก นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้จำใจตัดต้นเฟโจ นะครับ คือมันแพงมากเลยแหละ แต่มันรกไง ก็เลยตัดสินใจว่า ลบดีกว่า และผลใหม่ที่ผมได้มาก็เป็น Celestial Berry นะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลย ทำได้ Moon Mango เลย ตอนแรกผมได้แค่ Celestial Berry นะครับ แต่ผมได้ Moon Mango เฉยเลย เหลือจะเชื่อ และตอนแรกนั้นผมก็ได้เสียดายมากนะครับ ที่ ผมเผลอลบเสียง เอ้ยน่าเสียดายแล้วก็ไม่ต้องมาพากย์ใหม่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไอ้นี่นะครับ ผมก็ซื้อพวก green apple pineapple นะ ทั้งๆที่ผมลบ ต้น green apple ผมเหลือจะเชื่อเลย ใช่ผมเหลือจะเชื่อในตัวของตัวเอง ว่าจะปลูกมาทำไมในเมื่อลบแล้ว สงสัยมันลืม แล้วก็ได้ปลูก ต้นมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ pineapple แล้วก็พวกกีวีนะครับ ตามภาษา seed summer นะครับ ก็มี นกลูกย่างมาคอยให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ มีมดมายืนข้างๆนะครับ แล้วก็ลดต้นมูลไม่ mango ไปนะ ตอนนั้นผมอาจจะยังไม่มีต้น moon mango นะครับ มันจริงๆมันอยู่หน้าสวนนั่นแหละ มันไม่ได้อยู่หลังสวนหรอก ถ้าคลิปเนี้ยผมมีอ่ะ ผมเอามาอวดแล้วจริงๆผมเอามาอวดแล้ว แต่ผมไม่มี แล้วผมก็มาเปิดดูกระเป๋าจะย้ายต้น mango ไปอยู่ แปลงที่สองนะครับ หรือสามนี่แหละ ใช่สาม และมันก็ restock ไม่ใช่มัน restock นานแล้ว ก็เลยมาซื้อต้น มะเขือเทศ สุดแสนจะฟาร์มดีนะครับ ฟาร์ม อีเวนต์ summer ได้ดีมาก เพราะเวลาปลูกเยอะๆนั้นมันจะเก็บได้หลายรอบแล้วก็โบนัส จะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอรัวๆเลย อันนี้ก็คือต้น locust นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านตามพวกสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย แล้วผมก็ได้เอา อะโวคาโดที่ติดออโรรามาลดราคา ได้แค่100,000 ตอนนั้นผมอึ้งเลยว่าได้นิดเดียวเอง เพื่อนผมให้มาไม่น่าเลย แล้วเพื่อนผมเป็นผู้เล่นใหม่ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกว่า มัน ราคาแพง สำหรับผู้เล่นใหม่แบบ แพงมากเลยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่แบบคือแพงมาก สำหรับเพื่อนผมนะแต่สำหรับผมคือ กาก และผมก็ได้เอาของอันเนี้ยมาขายเลย จริงๆผมกะจะให้แหละแต่มันเป็นผลที่เพื่อนให้มาไงมันจะให้เหรอมัน ก็เหมือนเป็นการขายต่อเอาจริงๆเพื่อนให้มาเฉยๆเพื่อนไม่ได้แบบ อยากให้ขายให้ใครต่อ ไม่จริงก็ไม่ได้ขายหรอกแบบ ให้ใครต่อเนี้ยเพื่อนไม่ได้อยากให้ใคร